ฝั่งอาคารสอนพิเศษนะครับผม ก็ ลูกบันไดจะยื่นออกจากผนังห้องน้ำชั้นหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็ สกัดออกนะครับ 4 เซน8นะครับ สกัดลูกบันไดออก4 เซน8เพราะว่ามันยื่นมายาวเกินไปนะครับ ขั้นบันไดไม่ล่อไปตามกันนะครับ ขั้นที่2สกัดออก5 เซนนะครับ5 เซน เทเสริม3 เซนนะครับ ขั้นที่3สกัดออก4 เซนนะครับ เทเสริม2 เซนนะครับแล้วก็แยกหน้าบันไดขั้นที่4ออก3 เซนนะครับ เทเสริม1 เซนนะครับ แยกหน้าบันไดขั้นที่5ออก3 เซนนะครับ เทเสริม1 เซนนะครับ แยกหน้าบันไดขั้นที่6ออก3 เซนนะครับ แยกหน้าบันไดขั้นที่7ออก2 เซนไม่ต้องเทเสริมนะครับ แยกหน้าบันไดขั้นที่8ออก1 เซนนะครับ แล้วก็วางเลยครับ ปรับผ้าให้เรียบแล้วก็วางบันไดได้หมดเลยครับ มาดูความสูงนะครับ อันนี้ปูแล้ว19 เซน19 เซน19 เซนนะครับ ยาวลงมาถึงขั้นสุดท้าย ขั้นสุดท้าย18 เซน3นะครับผม ขั้นสุดท้ายอยู่ที่18 เซน3หรือ18 เซนก็ได้ครับ18 เซนก็ได้ อันนี้ก็จะเป็น19 เซน3นะครับถ้าเราปรับ ชั้นพักก็เหมือนเดิมนะครับใส่ไม้ท็อป ต่อไปบันไดช่วงที่2นะครับ บันไดช่วงที่2เทเสริม4 เซนนะครับเทเสริม4 เซน ไม่ได้แยกนะครับ ขั้นที่2เทเสริม4เซน9ขั้นที่3เทเสริม5เซน8ขั้นที่4เทเสริม4เซน6ขั้นที่5เทเสริม3เซน5ขั้นที่6เทเสริม3เซน4ขั้นที่7เทเสริม เซน3มิล ขั้นที่8แยกหน้าบันไดขั้นที่9ออก4เซนนะครับ เอามาเช็คความสูงนะครับ ความสูงขั้นสุดท้ายจะอยู่ที่ 16.7 นะครับ แล้วนอกนั้นก็จะอยู่ที่ 20 เซนนะครับ ประมาณ 20 เซนนะครับ ตัวนี้จมูกบันไดจะเหลืออยู่1เซนนะครับ ถ้าวางแล้ว เพราะว่า ช่วงบันไดตรงนี้มันยาวครับ มันยืดยาว จมูกบันไดก็เลยเหลือน้อยนะครับ หรือถ้าหน้างานจริงมัน รวมสกิมแล้ว มัน ไม่สามารถ โผล่จมูกบันไดได้ก็ขยับให้มันโผล่สัก1เซนนะครับ เพื่อที่จะให้มันล่อกับชั้นอื่นๆนะครับ ต่อมานะครับ ชั้น2นะครับ แล้วก็บันไดช่วงที่1ของชั้น2นะครับ เทเสริม3เซนนะครับ หน้าบันได ขั้นที่2นะครับ เทเสริม2เซน2นะครับ เทเสริมความสูงอยู่ที่2เซนนะครับ ขั้นที่2หน้าบันไดเทเสริม2เซนนะครับ ขั้นที่3แล้วก็เทเสริมอีก2เซนนะครับ ขั้นที่4นะครับ เทเสริม2เซนนะครับ แล้วก็ เทเสริมไป1เซนนะครับ ขั้นที่5เทเสริมหน้าบันได2เซนนะครับแล้วก็เทเสริม ให้สูงขึ้น2เซนนะครับ ขั้นที่6นะครับ เทเสริมหน้าบันได1เซนนะครับ เทเสริมความสูงอีก2เซนนะครับ ขั้นที่7นะครับ เทเสริมหน้าบันได2เซนเทเสริมให้สูงไปอีก2เซนนะครับ ขั้นที่8เทเสริมหน้าบันได1เซนเทเสริมให้สูงไป2เซนนะครับ ขั้นที่9เทเสริมหน้าบันได1เซนเทสูงไป3เซนนะครับ เอามาดูขั้นนะครับ12เซนนะครับ ขั้นอื่นๆจะอยู่ที่19เซนนะครับ ก็ส่วนมากจะอยู่19หมดนะครับขั้นกลางๆจะมีแค่ขั้นแรกกับขั้นสุดท้ายนะครับ ที่เราต้องเฉลี่ยมันจะแตกต่างเพื่อนหน่อย14เซนนะครับขั้นแรกตัวนี้ ถ้าดันขึ้นไปตัวนี้ก็จะได้เทนาเลยครับก็เลยไม่ได้ดัน พยายามให้เทน้อยที่สุดแล้วก็ซ่อมน้อยที่สุดนะครับ ต่อไปนะครับ ตัวนี้ แยกออกนะครับประมาณ2เซนนะครับ แยกหน้าบันไดขั้นหนึ่งออก2เซน แล้วก็ แยกลง2เซนนะครับแยกหน้าบันไดขั้นที่1เข้า2เซนแยกลง2เซนนะครับ ขั้นที่2แยกเข้า2เซน แยกลงเซน3นะครับ ขั้นที่3แยกลงเซน7นะครับขั้นที่4แยกลง1มิลนะครับขั้นที่5ขั้นที่5ขั้นที่5เสริมหน้าบันได เซนครึ่งนะครับแล้วก็ เสริมความสูง5มิลนะครับ ขั้นที่6เสริมความสูง เซนกับอีก1มิลนะครับ เสริมหน้าบันได2เซนนะครับ ขั้นที่7เสริมหน้าบันได ขั้นที่ 7 เสริมหน้าบันได 2 เซนครึ่งนะครับ เสริม ให้สูงขึ้น 7 มิลนะครับ ขั้นที่ 8 เสริมหน้าบันได 2 เซนนะครับ เสริมขึ้น เซน 3 มิลนะครับ ขั้นที่ 9 เสริมหน้าบันไดเซนครึ่งนะครับ แล้วก็เสริมให้สูงขึ้นอีก 19 เซนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนความสูงลูก ตั้งนะครับ 18 เซน6นะครับ มันก็จะล้อกันลงไป 18 เซน6หมดนะครับ ความสูง ลูกบันไดถึงชั้น 3 นะครับ 18 เซน8มิลนะครับ ขั้นสุดท้ายจะอยู่ที่ 16 เซน1มิลนะครับ ก็สกัดนะครับให้จมูกบันไดโผล่ สักเซนหนึ่งก็ได้นะครับ เพื่อที่จะ ให้ มันล้อกันกับบันไดที่เราทำมาจากข้างล่างนะครับ ถ้าขึ้นมาแล้วมันไม่มีจมูกบันไดก็ไม่ใช่นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ